力で戦うか。
ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าจาเนมบ้าเซนไคกันนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ได้รับการเซนไคมาเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมเก็บเศษเซนไคครบแล้วก็มีเวลามารีวิวแล้วนะครับผมก็เลยจะมารีวิวให้ฟังนะครับผมแปล skill ให้ฟังด้วยนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ค่าพลังของตัวละครกันดีกว่านะครับผมค่าพลังของตัวละครนะครับเอามาแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะก็คือจะเป็นประเภทการตีระยะใกล้นะครับผมแล้วก็สีเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็พลังชีวิตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ2,500,000นะครับผมการโจมตีการ์ดมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 250,000 เลยนะพุ่งไปเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็การโจมตีการ์ด blast เนี่ยจะอยู่ที่ 230,000นะครับผมแล้วก็การป้องกันการ์ดหมัดและ blast เนี่ยจะอยู่ที่ 170,000 ใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับผมแล้วก็มาจาก episode Saga from the Movie นั่นเองแล้วก็ถือ art card เป็นการ์ดหมัดทั้ง2ใบเลยนะแล้วก็การ์ดหมัดใบหนึ่งเนี่ยจะมีความสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยโดนความเสียหายของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับ 10% เป็นเวลา 15 วินาทีด้วยนะครับผม tag ของตัวละครเนี่ยก็จะเป็น tag ของนักรบแปลงร่างนะครับผมแล้วก็ tag ของ Legend แล้วก็ tag ของตัวร้ายนั่นเองหรือว่า powerful opponent นะครับผม เดี๋ยวเราข้ามมาดูกันที่ art card นะครับผม art card เนี่ยการ์ดหมัดจะทำความเสียหายแบบ slice damage นะครับผมแล้วก็การ์ด blast เนี่ยจะทำความเสียหายแบบรุนแรงปกตินะครับ ในส่วนของ art card ที่ถัดมาก็คือจะเป็นการ์ดฟ้านะครับผมก็คือจะเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็ทำความเสียหายแบบ slice damage เหมือนเดิมลดเกราะศัตรูลง 40% นะครับผมเมื่อกดใช้งานแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเลือดออกอย่างหนักนะครับผม 100% เมื่อโจมตีโดนนะครับผมสำหรับการ์ดฟ้า แล้วก็การ์ดเขียวนะครับผมจะพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็เคาน์เตอร์ทุกการ์ด blast หรือว่า trap blast ของศัตรูเลยนะครับผมขณะที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยพุ่งเข้าไปหรือว่ากดทันจังหวะนั่นเองนะครับผมเมื่อโจมตีการ์ดเขียวเนี่ยโดนศัตรูนะครับผมจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะก็คือจะรีคิ 20 หน่วยนะครับผมแล้วก็ทำความเสียหายของการ์ดฟ้าหรือว่าการ์ดหมัดใบถัดไปเนี่ยแรงขึ้น 75% คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ทำลายการ์ดฟ้าไม่ใช่การ์ดฟ้าทำลายการ์ดทุกใบของศัตรูอีกด้วยนะครับผมสำหรับการ์ดเขียวของเรา แล้วก็ Main Ability นะครับผม Main Ability เนี่ยจะจั่วการ์ดเขียวขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับแล้วก็รีคิ 50 หน่วยนะรีพลังชีวิต 20% แล้วก็ทำความเสียหายเนี่ยแรงขึ้นนะครับ 40% เป็นเวลา 45 วินาทีด้วยนะครับผมแล้วก็ลดค่าการใช้การ์ดหมัดและ Blast ลง 10 หน่วยนะครับผมเป็นเวลา 45 วินาทีนะครับแล้วก็จะสามารถกด Main Ability ได้ก็ต่อเมื่อเวลาในเกมเนี่ยผ่านไป 15 วินาทีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Z Ability แล้วก็ Zenkai Ability กันนะครับผม Z Ability เนี่ยผมจะมีอยู่ที่ขั้น 3 นะ จะบวก 35%พื้นฐานในการทำความเสียหายของการ์ดมันเนี่ยแรงขึ้นนะครับผมให้กับ tag ของ Legend หรือว่า Episode Saga from the Movie นั่นเอง แล้วก็จะ Zenkai Buff นะครับผมหรือว่า Zenkai Ability นะจะได้เขาเรียกว่าอะไรจะ buff ให้กับ Episode Saga from the Movie และต้องเป็นสีแดงด้วยนะครับผมถึงจะ buff นะครับ ก็คือจะบวก 40%พื้นฐานในการทำความเสียหายของการ์ดหมัดและ Blast นะครับผม แล้วก็บวก 35%พื้นฐานการป้องกันการ์ดหมัดและ Blast เหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Unique Ability แรกกันเลยดีกว่านะครับผม Unique แรกเนี่ยก็คือเมื่อเข้ามาสู่สนามนะครับจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมก็คือรีคี30 หน่วยนะทำความเสียหายแรงขึ้น 40%เป็นเวลา 15 วินาที แล้วก็ทำความเสียหายของการ์ดหมัดใบถัดไปเนี่ยแรงขึ้น 30%ซ้อนทับกันไม่ได้นะครับผมฟื้นฟูพลังชีวิตทีละนิดนะครับผมแต่ว่าตลอดเวลานะครับเป็นเวลา 30 วินาที แล้วก็ได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อกดการ์ดหมัดนะครับผมก็คือกดการ์ดหมัดปุ๊บก็จะได้ความสามารถนี้เลย ก็คือจะสุ่มจั่วการ์ดใหม่ขึ้นมือ1ใบนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้ครั้งเดียว แล้วก็จะถูก reset ใช้งานได้ใหม่เมื่อเข้ามาสู่สนามอีกครั้งนะครับผมแล้วก็จะรีคิขึ้นมาด้วย 5 หน่วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ unique ที่2นะครับผมจะทำความเสียหายใส่ tag ของไซย่าแล้วก็ Episode Saga from the Movie แรงขึ้น 30%ลดความเสียหายจาก tag ไซย่าแล้วก็ Episode Saga from the Movie ลง 20%ด้วยนะครับผมทั้งหมดนี้เนี่ยจะยกเลิกไม่ได้นะครับ แล้วก็ได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อศัตรูเนี่ยกดการ์ดฟ้าหรือว่าการ์ดเขียวนะครับเราจะจั่วการ์ดเขียวขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้ครั้งเดียวนะแล้วก็ทำความเสียหายแรงขึ้นนะครับ 20%เป็นเวลา 15 วินาที ลดคีย์ศัตรูลง 30 หน่วยนะครับผมแล้วก็ล็อกการ์ดหมัดทุกใบของศัตรูเป็นเวลา 3 วินาที แล้วก็ใช้งานได้ 2 ครั้งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่ unique ที่ 3 นะครับผม unique ที่ 3 เนี่ยจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อเริ่มเกมนะครับทำความเสียหายแรงขึ้นนะครับ 90%ลดความเสียหายที่ได้รับลง 50%ทั้งหมดนี้ก็ยกเลิกไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็เมื่อเราเนี่ยเข้ามาสู่สนามนะครับเราจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมก็คือจะรีพลังชีวิตนะครับผม 5% แล้วก็จะเพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ดขึ้น 1 ระดับเป็นเวลา 15 วินาทีเพิ่มความอะไรนะเพิ่มเวลาการเปลี่ยนตัวของศัตรูนะครับผม 3 วินาที แล้วก็ใช้งานได้ครั้งเดียวนะครับผม ถัดมา unique สุดท้ายนะครับผม unique ที่4นะครับผมจะได้รับความสามารถต่อไปนี้เมื่อหลบการโจมตีของศัตรูนะครับผมก็คือจะจั่วการ์ดเร็วขึ้น 1 ระดับเป็นเวลา 15 วินาที ลดคีย์ศัตรูลง 20 หน่วยนะครับแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อศัตรูเนี่ยหลบการโจมตีของเราในขณะที่เราเนี่ยยังอยู่บนสนามนะครับผมก็คือจะสุ่มจั่วการ์ดใหม่ขึ้นมือ 1 ใบ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการ์ดบนมือ 3 ใบหรือว่าน้อยกว่านะครับผมแล้วก็จะศัตรูเนี่ยจะมีค่าการใช้การ์ดฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับผม 10 หน่วยนะเป็นเวลา 10 วินาที แล้วก็ศัตรูเนี่ยจะฟื้นฟูคีได้ช้าลงนะครับผม 40% เป็นเวลา 10 วินาทีด้วยนะครับผมก็ความสามารถเนี่ยมันก็ค่อนข้างน่าที่จะสนใจนิดนึงนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเล่นดีไหมสำหรับ 2 ดาวแดงที่ผมมีนะครับผมสำหรับ Equip ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมที่ผมให้เจ้าจาเนมบ้าตัวเซนไคสีแดงตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เจ้าจาเนมบ้าตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะใน PVP ก็ต้องไปลองรับชมกันนะครับผมต้องไปลองเล่นกันดูนะว่าเจ้าจาเนมบ้าตัวนี้จะเดือดดาลสักแค่ไหนนะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันใน PVP Rating Match กันเลยดีกว่าว่าเจ้าจาเนมบ้าสีแดงตัวเซนไคตัวนี้เนี่ยจะเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับลุยกันเลยดีกว่าครับผม มาครับเปิดเกมแรกก็เบาๆกันก่อนเลยนะครับผมก็เจอทีมที่ไม่ค่อย full team สักเท่าไหร่นะแต่ผมลาไปก่อนเลยแล้วก็รอจังหวะไปแบบนี้ไง ไม่โจมตีมาก็โดนผมว่า สีฟ้าเหรอไม่กลัวนะเพราะว่านายเนี่ย แบบว่าทีมไม่ได้แบบว่า full team ผมฟันยับแค่นั้นแหละผมถือดาบฟันยับมาต่อการฟ้าไม่ได้นะเพื่อนอย่าลืมเด้อตัวเนี้ย แล้วสวยงามโดบไม้สวยครับผมมาหลบแบบนี้ก็หูยหมัดแรงเหมือนกันนะเนี่ยขนาดไม่ชนะสี ไปครับไปเรื่อยเลย ฟันไปเรื่อยเลยทีนี้ ไอเราก็ไปเรื่อยแหละ ไอเราก็ไปเรื่อยมาดีมาดีขอโดนแรงๆอ่ะแบบจังๆได้เปล่า วันนี้อยากโดนแบบว่าทีมโหดๆเลย จะมีให้เราหรือไม่โอ้โหแล้วเราโดนแรงเหมือนกันนะเนี่ยผมกดเมลมาตรงนี้เลยนะครับ คือ รออะไรผมรอเขา blast นี่แหละแต่ว่าอุ๊ยผมกดการ์ดเขียวไปแล้วทันไหมน่าจะทันนะสวยมาครับผม มาทันไงแล้วมาทันไงไม่ตกรถไงไปต่อครับผม blast โอ้ยแล้วการ์ดเขียวจั่วขึ้นมาอีกด้วยแล้วผมก็ยัดเข้าไปเลยดิครับรออะไรอ่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะโจมตีการ์ดหมัดหรือ blast ได้เอ้ยไม่ใช่หมัดหรือฟ้าแรงขึ้นได้นะครับผมแล้วก็ผมเลือกที่จะไฟยาซือเพราะว่าเราไม่มีการ์ดจั่วยังไงล่ะ ไปครับเขาได้ก็ได้ถือกำเนิดฟื้นคืนชีพมาอีกหนึ่งชีวิตหนึ่งชีวิตโอ้โห จังหวะเขาได้จัด แต่ว่าเราลดเวลาการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าไม่ลดด้วยอ้าวแต่เขา drop combo แบบนี้สวยโดด step เดิม โดด step โดมอะไรล่ะโดด step เดิมก็โดนผม ผมเป็นคนจดจำรายละเอียดเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนด้วยปล่อยสีฟ้าตัวหยอได้ดิ ผมเปลี่ยนก่อนเลยกด main ครับผมแล้วก็กดการ์ดเขียวตามไปต่อเลยนะเพื่อให้การ์ดฟ้าของทีมเราเนี่ยมาแรงๆเอ้ยหรือว่าแค่พิกโกโลก็ไม่รู้จำไม่ได้ผมลืมไปหมดแล้ว ลืมนะแต่ว่าใช้ทุกคลิปสำหรับพิกโกโลเนี่ยชอบไง ชอบไงอู้ แบบนี้เอ้ยทำไมพิกโกโลผมเลือดเหลือครึ่งหลอดอ๋อ เซลล์มันระเบิดนี่ว่าเซลล์แม็กระเบิด พูดว่าไปก็เซลล์นี่มีระเบิด2ตัวแล้วนะเซลล์แม็กแล้วก็เซลล์สีม่วงตัวใหม่ อ๋อ ระเบิดเยอะไปไหนผม mid lane เข้าไปสวยงามมากสำหรับฝั่งของเขา กด R มาแบบนี้ผมกดเขียวสวนเลยละกันเพราะว่าเขาอาจจะมีการ์ดเขียวก็ได้นะทุกคน แต่เขาไม่มีไงเขามีการ์ดหมัด โอ้ ทุกครั้งนี่ผมจะกดการ์ดหมัดนะแต่ครั้งนี้กดการ์ดเขียวโอ้โหโดนไป7 ล้าน แรกก็เลยแล้วหมัดเลยสวยครับแบบนี้ก็ปิด job หรือเปล่าเกมนี้หมัดฟันแรงๆแบบนี้ก็ซิลเลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันเกมถัดไปดีกว่า โหทุกคนเจอไม่ full team อีกแล้วว่า2เกมแล้วเนาะขอแบบจัดหนักจัดเต็มให้ผมหน่อยได้ไหมแบบยัดมาเต็มๆเปลี่ยนเซลล์หรือเปล่า ไม่เปลี่ยนด้วยได้ผมยัดเลยครับผมน่าจะได้ประมาณ2การ์ดหรือ3การ์ดนี่แหละผมขอเดาไว้ก่อนอีกการ์ดหนึ่งไม่น่าได้นะการ์ดนี้ไม่น่าได้โอเคครับผมสวยงาม มีการ์ดฟ้าไหม ไม่มีหรอรอจังหวะแล้วหลบโอเคคลิกมาทำอะไรเพื่อน ถอยจังหวะดูใจเย็นๆ blast ไว้ก่อนแล้วก็เข้าไป tap เบาๆกลัวมีการ์ดเขียวยังไงล่ะ ใจเย็นไว้เอ้ยเราโอ้โห ผมลืมดูว่าเขาเนี่ยลดการเปลี่ยนตัวเอ้ยลดเขาเรียกว่าอะไรลบเกตหลบเราเสียดายมาก เอ้าใจเย็นเพื่อน อย่าทำแบบนี้นายไม่สามารถฆ่าเราได้หรอกสวยครับผมโดดแบบนี้ ชิวดิโดดแบบนี้ชิวดิไปครับ ลุยกันต่อที่พริกส้ม ไปกดทั้งเมนกดทั้งเขียวแบบนี้พริกส้มผมก็แรงดิอุ๊ย อ่ะแล้วเขาเปลี่ยนด้วยสวยงาม ถ้าเขาไม่เปลี่ยนเนี่ยเขาหลบได้นะครับผมมาและการเขียวเราเต็มไม้เต็มมืออีกแล้วครับผมตั้งแต่คลิปที่แล้วจนมาคลิปนี้เลยนะ โอ้โหหลบไม่ได้ perfect ไม่เป็นไรทุกคนค่อยๆหลบไปโอเคเขา quick attack มาแล้วพร้อมกับแบบนี้ผมถอยมาก่อนแล้วหลบได้ perfect vanish แบบสวยแจ่มโบ๊ะเลยครับผมหมัดไปเลยครับสวย เราก็ blast โอเคเขายอมปล่อยเจ้าเซลล์ตัวนี้นะก็ชิลดีแบบนี้ก็ชิลดีอุ้ยแต่เราโดนล้างการ์ดแล้วก็ไอ้นี่ด้วยว่า oh my god อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าจำเนี่ยว่าผมจะตุยผม tap ไว้ก่อนปึ๊บโอเคเข้าไป tap อีกสวยสวยแบบนี้ก็เวลาการเปลี่ยนตัวก็น่าจะได้แล้วชิลแล้ว tap ไหม tap blast ไหมโอเคไม่ต้อง tap อันนี้ blast มาเลยครับผมแบบนี้ก็โดนผมสวกเข้าไปที่หัว แบบนี้ก็โดนสวกเข้าไปที่หัวครับผม ไปครับแล้วก็ blast นะ เขาเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหม โอ้ยใจแข็งจัดแบบนี้เดี๋ยวเรารอกด main ability ครับผมแล้วก็เดี๋ยวดูเชิงดูเชงก่อนนะ tap ไหมโอ้ ไม่ต้อง tap ครับผมผมว่าแล้วว่าเขาต้อง quick attack มา ไปครับแบบนี้ก็จบเกมจบ job ไปก่อนโอ้โหจะจบอยู่แล้วเพื่อนเอาของรางวัลหน่อย และเราไปท้าไว้ซะเยอะผมตานี้เราเจอของจริงแล้วผมแคร็กเกิลได้แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโตสวยงามมากครับผมแบบนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปที่จาเนมบ้านะครับผมเพราะว่าจะเพิ่มเวลาการเปลี่ยนตัวนะเขาก็จะสลับตัวไม่ได้ ไปการเขียวก่อนแล้วก็เรารอดูจังหวะด้วยนะว่าเขาเนี่ยต้านสถานะเราหรือเปล่านะครับผมถอยมาดูเอาไม่ต้านแบบนี้ก็ฝ่ายยัดไปดี ไม่ต้านหรอโดนแบบนี้โดนครับผมมา tap ไปหนึ่งทีแล้วก็รอจังหวะครับผมโอเค โอเคครับสวยมา ผมเปลี่ยนมาหลบได้เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวกิ่งแก้ว ไปครับผมแล้วก็เรามีแต่หมัดด้วยแล้วก็หมัดไปเลยไม่เป็นไรโอเคครับถ้าเขาฟ้ามาเราก็เปลี่ยนไปที่พริกส้มนะทุกคนไม่ต้องแบบว่ากลัวอะไรมาก เปลี่ยนชิวๆบึ้ง blast ไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็เข้าไป tap ครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเรากดการ์ดไม่ใช่ main แล้วก็การ์ดเขียวครับผมตาม step เดิมตามหลอบเดิมทุกอย่าง มาครับดูซิว่าเขาจะทำอะไรอุ้ย หลบไม่ได้ perfect แต่ไม่เป็นไรโอเคเขามีการ์ดเขียวแบบนี้ก็ร่าเริงเราสิครับ เขียวผิดจังหวะหนูร่าเริง เขียวผิดจังหวะหนูร่าเริงไปเลยสิครับสวยแล้วเปลี่ยนมาสวยอีกไปครับผม run ยาว run ต่อโอ้โห damage ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เลยนะแต่ว่า blast จั่วสวยจัด มา เดี๋ยวเรารอจังหวะถอยมาแล้วโอ้โหปัดหลบไม่หลบเกมจะให้ถอยอย่างเดียว เอ้าเขา drop combo เฮ้ย combo เขา drop combo ใส่เรา แบบนี้เราเปลี่ยนพริกส้มมาเลยนะก็เจ้าทั้งของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ แบบว่าร่างกายแน่นเหลือเกิน มา ต่อยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ แล้วก็สวยงามครับผม unique gauge เขาเด้งขึ้นมาแล้วผมรอจังหวะนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรโอเคสวยโอเคครับเขา tap ได้ก็ชิวๆนะเขา tap มา มีการเขียวอีกไหมล่ะไม่มีหรอ โอเคแล้วเขากระโดดผิดจังหวะเพื่อนโดนดิอุ้ย ผมจะกด RR ลืมไปโอเคแล้วเขากระโดดทำไมวะน้า กระโดดผมอีกแล้วการฟ้าตุยเลยไหม เจ้าทั้งไม่เข้ามาด้วยโอเคแล้วการฟ้าตุยเลยอย่างแรงแรงจัดรอเขา tap blast มานะครับผมทุกคนใจะเย็นๆไว้โอเคทันโอเคกดทันครับผม มาสวยแจ่มแจ่มโบ๊ะกด RR ได้หรือเปล่าไม่ได้ก็กดเขียวไปก่อนอีกทีนึงสวยงามแล้วแบบนี้เดี๋ยวเรากด RR ยัดตามได้แล้วครับผมเพราะว่าเวลาการปลดล็อก RR หายไปแล้ว แล้วก็ขอกดการ์ด blast แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราจะ ขอทำความเสียหายการ์ดหมัดไปด้วยนิดนึงแถมหน่อยเอา แล้วเขาเดาได้ไงวะนะทุกคนเขาเดาได้ยังไง โอ้ my god มิดเข้าไปเลยไม่ใช่มิดนี่หว่าลืมไปว่าเป็น full screen แล้วก็ drop หนึ่งที เขารอจังหวะหลบอ๋อ รอจังหวะหลบทำไม ผม tap ไม่ตุยด้วยมั้งเนี่ยโอเคไม่ตุยตาม step ครับผมแล้วก็เจ็บไปตามสไตล์แล้วก็เรียบร้อยผมโดนแบบนี้เต็มๆโอ้เรียบร้อยเลยจากจะแบบเอาแล้วเขา drop combo ได้สวยงามสวยแจ่มด้วย เอาแล้ว drop ทำไมนะเพื่อนแบบนี้ผมก็ tap ตุยได้นะเนี่ยแบบเนี้ย สวยเลยมา ครับ อุ้ยโอ้เขา tackle มาเราไม่คิดว่าจะแบบนี้ โอเคเขา blast มาขออีกทีได้ไหมอ๋ออย่าพึ่งเพื่อน ได้เพื่อนได้เล่นง่ายกับผมใช่ไหมได้จาเนมบ้าผมนะเนี่ยตัวรีวิวผม ได้ดีตัวรีวิวผมนะเนี่ย blast ไปครับผมโอ้โหแล้วเขาการ์ดฟ้ามาเรียบร้อยครับผมแบบนี้ โดนไปเปี้ยงหนึ่งก็เกิดเลยครับผมสำหรับเจ้าพิกโกโลของเรา ก็ผมน่าจะใช้งานได้ดีกว่านะสำหรับพิกโกโลส้มผมว่ามันน่าจะดีกว่าโกจิต้านะแต่ว่าก็แล้วแต่คนจะคิดนะเพราะว่าโกจิต้าเราก็มีได้ความเท่ด้วยไงแล้ว blast ไปตรงนี้แล้วก็หลบมาแล้วก็รอแกมมาจังหวะได้ไหมผมกดแบบนี้มาแล้วก็โอ้โหเขาดิฟรอแบบจังหวะสวยจัด โอ้โหแล้วแกมมาผม one shot หายไปเลยครับผมแบบนี้ผมหมัดโอเคหลบตรงกลางได้สวยๆครับผมแบบนี้เราก็น่าจะปิด job ได้ด้วยการฟ้าสวยๆของพิโกโลนะเนี่ย ตัวพิโกโลของเรานี่ยังใช้งานได้อย่าง สวยงามสวยเด่นแล้วก็ไปกันต่อครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะ โอเคการ์ดฟ้าปิดไปเลยแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมถัดไปดีกว่าครับผม
シェンロンのやつ、ずいぶんおまけしやがったな。
และผมเจอ Android แบบ full team ดาวแน่นขนาดนี้ก็น่าจะเกียมตัวแพ้นะครับผมถ้าเราเล่นไม่ได้เทพขนาดนั้น ผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะเล่นได้แล้วกันนะทุกคนผมจะพยายาม เอาแล้วเขาอ้าวแบบนี้โดนไป 2-3 หมัดอะผมบอกเลยว่า ฮะเปลี่ยนไวมาก เวลาในการเปลี่ยนตัวของเขาได้เร็วแรงยิ่งกว่าทะลุนรก เร็วแรงยิ่งกว่า Fast 8 Fast 9 Fast 10 Fast 11ไปยันจักรวาลมาเวลมั่วแล้วอันเนี้ยไปเวมั่วนะครับผมคนไทยมันพูดไปเรื่อยไงทุกคนมาครับแล้วเราเกตสลับได้แล้วแล้วก็สลับมาได้การ์ดหมัด1ใบโอเค แล้วก็เดี๋ยวเรา blast ตามเลยนะครับผม มาครับใจเย็นๆค่อยๆเล่นไป เขาดาวเยอะดาวแน่นดาวหนาเราก็ต้องแบบ ถ่อมตัวนิดนึงนะว่าเราเนี่ยไม่ได้จะเทพขนาดนั้นแล้วก็การ์ดเขียวโอเคเขาโดดแบบดังเชอะเลยเชอะเชอะอะไรของหมายเลข17เขาวะ แล้วก็การ์ด blast นะครับผม โอเคแล้วเขาเปลี่ยนในส่วนของเจ้า เซลมาเราก็ ยัดจาเนมบ้าเข้าไปแล้วก็กาเขียวเดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะว่าผมว่าเซลเนี่ยน่าจะ immune นะครับผมหรือว่าต้านสถานะนั่นเองโอเค ผมว่าแล้ว โอเคแล้วเขาหลบได้สวยงามสวยเด่นเลยได้ หลบได้เฟี้ยว ดูดิแล้วถ้าเกิดว่าผมไม่เปลี่ยนเนี่ยผมโดนยาวแน่นอนนะผมแบบนี้ ก็ คือพลังของดาวเยอะเนาะสีเหลืองของเรานี่ก็ไม่ได้จะช่วยอะไรเลยเนี่ย โอ้ดาวเขาเยอะจน ตันด้วยป่ะที่ผมเห็นอะดาวเขาตันด้วยไหม ผมต้องเปลี่ยนแล้วว่ะไม่งั้นไม่ได้นะทุกคน คือแบบเราจะโดนหนักหน่วงเกินไป ได้ไหมเนี่ย ไหวโอเคยังไหวอยู่การ์ดต้องหมดแหละ จะมาการ์ดเยอะอะไรขนาดนั้นโอเคเขา trap นะครับผมเขาเลือกที่จะดูจังหวะเราก่อนนะ มาครับรอจังหวะแบบสวยสวยมาแล้วเราได้จังหวะเหมือนกันนะผมแบบนี้เรา โอเคแล้วเขาเปลี่ยนในส่วนของหมายเลข17มาแล้วเราติดตีติดคริแบบเท่ๆ ไปครับแล้วกดการ์ดเขียวยัดไปเลยนะ เขาน่าจะ immune อีกแล้วหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะต้านสถานะหรือเปล่าต้านเห็นไหมแล้วเขาขึ้นมาแบบนี้ผมขอกดมัดอะไรล่ะหมัดหนึ่งใบก่อนแล้วก็ตามด้วยการ์ดเขียวครับผม เปลี่ยนตัวไหมไม่เปลี่ยนหรอไม่เปลี่ยนใครสักคนเลย โอเคไม่เปลี่ยนใครสักคนเลยแบบนี้ผมเปลี่ยนพิกโกโลมาแล้วก็หยัดการ์ดฟ้าเข้าไป โอเคแล้วเราเด้งการ์ดเขียวมาหนึ่งใบแล้วก็ blast ไปครับผม แล้วได้ combo มาจากไหนไม่รู้แล้วเขาเปลี่ยนเซลล์มาตรงนี้ครับผมแบบผมเปลี่ยนแกมมาแล้วก็ RR ยัดไปเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนหมายเลข17ลงมาทันนะ ก็เพราะว่าถ้าเราใส่ RR ใส่หมายเลข17เนี่ยเราจะน่าเสียดายไปนิดนึงนะทุกคน ก็เลยมา RR ใส่เจ้าเซลล์จะดีกว่าถึงแม้ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะโดนความเสียหายแต่ว่ามันก็ยังแบบพอรับได้นะทุกคนก็ยังโอเค มาดูกันว่า damage เราจะเท่าไหร่7ล้านสวยช่ำมาครับ เราจะ โดนแรงหรือเปล่าทั้งที่เราเป็นสีเหลืองด้วยนะ ผมว่าเลือดผมหมดหลอดแน่เลยอะเพราะเลือดมีน้อยอยู่แล้วโอ้ my god tackle ครับสวยแล้วก็สลับฟึบสวย โดดไหม อีกที โอ้ ทำไมพวกนี้มันชอบแบบว่า ดึงเน็ตตอนจังหวะที่ตัวเองโดดไปแล้วแบบแล้วดึงเน็ตใส่ผมปุ๊บแล้วตัวเองก็ได้เลย combo อะไรครับเนี่ย อีกทีไหม โอเคอีกทีมาเป็นแบบนี้ก็โดนผมกายเขียวบ้องหูไปดิบ้องหูไปดิ บ้องหู มาผมสู้ยิบตามาดิทุกคน ถึงแม้เราจะแพ้สีนะแต่เราก็ต้อง เอา combo ให้ถึงที่สุด เรามีโจทย์การ์ดเร็วด้วยนี่หลังจากที่กดการ์ดเขียวปะหรือว่าไม่ได้ว่าไม่น่าได้ผมว่าไม่น่าได้ แต่ว่ามันยังมีการ์ดเนี่ยมันยังมีการ์ดอยู่นั่นน่ะไอไม่ใช่ไอสัญลักษณ์โจทย์การ์ดเร็ว ลืมอ่านมาแป๊บเดียวก็ลืมแล้วแล้วก็เงยไปดูก็ไม่ใช่เงยไปดูหมายถึงก้มไปดูก็ไม่ได้โอ้โหแล้วเขาหลบได้สวยแบบนี้พิกโกโลส้มผมได้เกิดแล้วครับผม มา ศึกตัดสินแล้วทุกคน 2-2 2v2 มาอยู่อะไรล่ะมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไป มาครับ แท็กขึ้นมาเอา ผมหมัดไปแล้วก็หลบเอ้าผมปัดโอ้โหแล้วแบบนี้โอ้โหผมเสียเปรียบแบบ อะไรวะโอ้โหแล้วเขาการฟ้ายัดมาด้วยแต่ว่าผมน่าจะชิวๆนะเพราะว่าเราชนะสีนะทุกคน แล้วเขาจะสลับไปที่แกมมาทูใช่ไหมเอ้าแล้วแบบนี้ก็โดนผมดีครับเอ้า แล้วเราโดนโลคีได้ไงอ่ะโดดไหม โอ้โหแล้วเขาอามาเลยครับผมแบบนี้ก็น่าจะ say goodbye ครับผมเกมนี้ก็น่าจะลงนะเพราะว่าผมว่าเจ้าจาเนมบ้าเนี่ยก็ทำความโอเคแล้วผมเดาถูกด้วยไงมาดิผมยังมีโอกาสอ่ะ ผมยังมีโอกาสอ่ะ โดดไหม โอ้ไม่ได้แล้วทุกคน โอเคก็เกมนี้น่าจะลงนะครับผมเพราะว่าจาเนมบ้าก็ได้โชว์ไปเยอะอยู่นะ มาครับทุกคนเกมสุดท้ายของการ test จาเนมบ้าในวันนี้เจอทีมไซย่าแบบร่วนๆ แบบร่วนๆดาวแน่นๆ equip แน่นๆมาแล้วผมได้เปิดไงทุกคนผมได้เปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่าผมเนี่ยได้ปูดหรือเปล่า มาดิผมไม่แคร์นะแล้วผมหลบได้ perfect vanish มาด้วยและสวยงามจัดเรารีคีขึ้นมาแล้วก็รีคีด้วยแกมมาอีกหนึ่งทีและเอฟเฟกเขาเนี่ยน่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะหมดเอ้า what เดี๋ยว งง เดี๋ยวผมงงจริงเมื่อกี้ ทำไม ผมกดโดดพร้อมเขานะแต่ทำไมอยู่ดีเขา blast มาแล้วผมไม่ตัวผมไม่โดด เอ๊ะ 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 มันแปลกนะ ช่างมันครับผมงงอะไรไม่รู้ มันอาจจะเป็นจังหวะเกมหน่วงนะครับผมก็เลยโดนไปเต็มๆนะแล้วนี่ผมสีเขียวนะเนี่ยผมสีเขียวชนะสีฟ้านะเนี่ยทำไม เอาเวอร์เอาสูตรขนาดนั้นนะเอาสวยครับผมแบบนี้กด main โอเค แล้วโดดดังเฮือบเลยไม่มีรถขี้เราแล้วนะเพื่อน โอ้ยแล้วโดนแรงด้วยอ่ะแกมาลุยแกมาลุยแกมาลุย เปรี้ยงถ้าเรากำจัดสีฟ้าได้ก่อนนี่เราจะแบบชิลมากนะทุกคนเพราะว่าสีฟ้านี่ตัวปัญหาของเราเลยนะ โอเคแล้วเดี๋ยวรอเขา tap มานะเรามีการ์ดเขียวผม tap blast มาดิ tap มาเลย โอเคไม่ต้อง tap ครับผมได้หลบ perfect แล้วก็ tap เขาจะตุยไหม หูยนิดเดียว อยากจะ quick attack เหลือเกิน มาครับแล้วเราก็น่าจะต้องโอ้ยต้อง tap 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 เดี๋ยวโดนนั่นไงผมว่าแล้วว่าเขากั้งอะไรล่ะตั้งการ์ดฟ้าต้องการ์ดฟ้ายัดมา เดี๋ยวผมรอดึงจังหวะนิดนึงด้วยนะถอยกลับมาแล้วก็เพื่อให้เขาไม่รู้ว่า เราจะโยกหลบแต่ว่าไม่ได้ไงเมื่อกี้โอ้เขารู้ทันโอ้แต่ผมกดได้อย่างแย่ โอ้ ผมกดอะไรของผมเนี่ย ผมกดแย่จัดทุกคน โอ้โหโดนไซย่า3เล่นงานเลยทีนี้ มาดิผมไม่ยอมหรอกเปลี่ยนพริกส้มไปเลยครับผม ตัด combo ไม่ต้องให้ใช้การ์ดเขาเรียกว่าไม่ต้องให้ใช้การ์ดไม่ต้องให้ปั้น damage ครับผมมาผมไม่กลัวผมไม่แคร์ด้วย ว่าเขาจะแบบว่าปั้น damage ใส่ผมหรืออะไรอ้าว blast มาเหรอแบบนี้ผม โอเคเขา tap ครับผมเราต้องใจเย็นแล้วเขา tap มาไหม tap ไหมผม tap นะไม่ tap ผม tap โอเคเขา tap มาเหมือนกันผมก็ tap คืนอ่ะมาดิก็ตุยนะจะมา tap อะไรผิดจังหวะเพื่อน นายไม่ได้เล่นแล้วแหละอุ๊ยอีกทีไหมอุ๊ย เร็วไปโอเคผมหลบได้ perfect เฉยเลยมาครับผมแบบนี้เราการ์ดเขียวยัดเข้าไปเลย แล้วเปลี่ยนเจ้าโกจิต้ามาแบบนี้ เปลี่ยนโกจิต้ามาแบบนี้เกิดอะไรขึ้นทุกคนเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดอะไรขึ้นผมบอกไว้แค่นี้แหละมันจะเกิดอะไรขึ้น อ้าวเขาต้านสีนี่หว่าผมน่าจะกดการ์ดฟ้าไปเลย เพราะว่าเขาไม่ต้านสีปุ๊บก็โดนแบบผมถีบทีเดียวตุย แต่นี่คือแบบไม่ได้ไง โอ้โหเสียดายมากเลย แล้วผม ใจเย็นๆไว้ก่อน โอเคหลบได้ Perfect Vanish มาสวยแล้วเหลือเจ้าไซยะ3ตัวเดียวจะทำอะไรได้ มี ability ในการดวล1-1เหรอไซยะ3แต่ผมมี3ตัวมาดิ แล้วผมรอจังหวะโยกหลบอีกที โอ้ยแล้วเขาต่อยมาเลยครับผม แบบนี้เราก็น่าจะโดนปิด job ไปนะครับผมสำหรับเจ้า โอเค แล้วโดนการ์ดฟ้าด้วยโดนล็อก ตอนแรกผมจะเปลี่ยนซะหน่อยแต่โดนล็อกเสียดายมาก โอเค จะกด main ตอนไหนเพื่อน กด main ตอนไหน โอเค โดดแบบนี้ก็จบเกมหรือเปล่า จบเกมนะ แบบนี้จบเกมนะ ผมบอกไว้แค่นี้แหละ แล้วจาเนมบ้าผมแรงจัดแรงจริงครับผม โอเค แล้วเขาชักปลั๊กด้วยนะครับผมก็ฝากเจ้าจาเนมบ้าไว้เท่านี้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะ เจอกัน